ก็ล่าสุดนะคะท่านค่ะ
รอผม
ลงพักอะค่ะล่าสุดท่านเฉลิมก็ออกมาพูดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะควรจะ
เฮ้ยมายื่น
ใน
ไปเลยยื่นไปเลย
ค่ะตรงนี้ได้ข้อสรุปหรือยังคะท่านคะ
อ๋อนี่ก็รอผลของท่านเจตนะครับ คงไม่
แต่เหมือนท่านเฉลิมก็จะออกมาพูดว่าถ้าเกิดว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ดำเนินการในการฉ้อโกงเนี่ยอาจจะมีการดำเนินการดำเนินคดี
เฮ้ย
ฝ่ายการเมือง
อะไรวะเนี่ยบังกล้องหมดแล้วเนี่ย
ก็รอท่านเจตนะครับ
ตรงนี้มันการกดดันสำนักงานตำรวจแห่ง
พี่อ้วนครับรถนิดนึง
ไม่ครับไม่ครับก็
ชาติไหมคะ
ทำตามขั้นตอน
หมายความว่าเราก็ไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าไม่เข้าข่ายเราก็จะไม่ดำเนินการหรือว่า
ต้องดูข้อมูลก่อนครับแต่ว่าถ้ามีข้อมูลก็ คงตามขั้นตอน
ทำไมเอาไม้เราคว่ำลงงั้นน่ะ
เดี๋ยวผมคงรายงานทุกระยะนะครับตอนนี้ก็มันรวบรวมต้องใช้เวลาหนึ่งครับ
ค่ะ ตรงนี้น่าจะเสร็จก่อนวันที่14 มีนาคมไหมคะที่จะครบกำหนดสัญญา
ครับ
ท่านผบ.ครับเมื่อวานนี้ที่ไปมาเลเซีย เรื่องสถานการณ์ใต้เป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานเท่าที่พูดคุยกันบรรยากาศในการ
ตอนนี้ผมไปกับท่านนายกก็ไป ร่วมหารือโดยภาพรวมนะครับ
ท่านผบ.เองได้มีโอกาสได้เจอกับบุคคลสำคัญหรือแกนนำของกลุ่มขบวนการ BRN ทาง มาเลที่มาเลเมื่อวานไหมฮะ
โอเค
ยักหน้านี่เจอเหรอครับ
ใช่นะ
ได้เจอไหมครับ
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
แต่ว่ามีอีกคณะที่ไปพูดคุย
มีคณะหนึ่ง ข้อตกลงหรือว่าสิ่งที่เราจะทำร่วมกับอินโด
ไม่ใช่คือผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นครับเริ่มต้นที่ดี แต่ว่าขั้นตอนมีขั้นตอนที่ปฏิบัติ มันมีเป็นขั้นตอนที่เป็นเพียงการเริ่มต้นที่ดีมากเลย แต่ว่าการเดินไปเนี่ยต้องใช้เวลา เปรียบเทียบว่าสมัยที่เรา ต่อสู้กับพกทครับ
ครับ
นะ เราใช้เวลาถึง7 ปีกว่าที่จะจบนะ ตั้งแต่เราไปจีนมาเมื่อปี18คุณจำได้นะครับกว่าจะจบนี่
ครับ
ปี2แล้วก็ก่อนที่จบนี่ก็หนักมากผมอยู่ในพื้นที่มาในการสู้รบเนี่ย ปีตั้งแต่20 23 24ก็มีการปฏิบัติการที่รุนแรงมาก งั้นผมคิดว่าต้องค่อยๆเดินตามรถแบบที่มัน
สิ่งที่คุยกันเบื้องต้นเมื่อวานนี้มีการพูดคุยหรือตกลงอะไรกันคร่าวๆเพื่อเราเดินทาง
เป็นการเปิดพื้นที่ที่จะพูดคุยเอง มีช่องทาง
โอ้
การพูดคุยครั้งนี้มันจะมีผลให้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ผมว่าคงไม่ทันทีเลยครับไม่ทันทีเพราะว่าเราผมเปรียบเทียบบทเรียนใน กรณีพกทที่มอบตัวครับ ใช้เวลาถึง7 ปีหลังจากที่ได้พูดคุย 7 ปีนะ7 ปีตั้งแต่ปี18จนถึง25แล้วผมอยู่พื้นที่นั้นมา
จากนี้จะมีการพูดคุยหรือตกลงอะไรกัน
ตอนนี้ก็เป็นมีคณะพูดคุย
เมื่อวานแสดงว่าท่านนายกเองเป็นคนเข้าไปเป็นการคุยกับทางแกนนำทางนู้น
ก็คงให้ท่านคุยกับรัฐบาล
ถ้าตรงนี้ใช้คำว่าเจรจาได้ไหมเป็นการเจรจา
ไม่ใช่เป็นการพูดคุยเปิดพื้นที่ในการช่องทางในการพูดคุย
ท่านค่ะมีการวิจารณ์ว่าการที่ BRN ที่เราไปลงนามด้วยเนี่ยอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่เคลื่อนไหวในภาคใต้เป็นการลงนามปิดตัว
คงแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีหลายกลุ่มแต่ว่าเราก็ต้องแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่เขาเปิดตัวมา ที่ผ่านมาไม่มีการเปิดตัวผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
การที่เราตกลงว่าจะลงนามกับคนนี้เป็นการข่าวของสันติบาลเราด้วยไหมคะว่าคนนี้คือคนที่ถูก
ก็ตรงกันครับตรงกัน
ตรงกันว่าคนนี้คือ
กับทางมาเลเซียด้วย
ค่ะมีบทบาทสำคัญในพื้นที่แค่ไหนคะกลุ่ม็
ก ผมเรียกว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเปิดพื้นที่ให้เขาเปิดตัวมา
ค่ะแต่ยังมีอีกหลายกลุ่มใช่ไหมคะมันก็
ก็ กลุ่มนี้สำคัญครับ
กลุ่มนี้
จากนี้จะใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่ครับสถานการณ์ภาคใต้จะ
บทเรียนของมทนี้ที่7 ปี
ขออนุญาตสาย
เปิดอีกหลายจุดเลยเดี๋ยวถ้าเราเปิดหลายจุด